เริ่มโดยท่านอาวุโสก่อนก็คือ ท่านอาจารย์สุรชาติบำรุงสุข และก็ท่านอาจารย์จรัญมนุรีม และก็ท่านอาจารย์ธิตวุฒิครับ ผมขอเชิญครับผมครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สิทธิพลครับ เรียนท่านอาจารย์มันธนีอาจารย์สุพัฒน์ท่านคณาจารย์และ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ ผมจะขออนุญาตบรรยายแบบ low-tech คือจะไม่ขึ้น PowerPoint เพราะผมเชื่อว่าขึ้น PowerPoint คนดู PowerPoint มากกว่าดูผม นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะทดลองเปิดเนี่ย ผมอยากจะขออนุญาตพูดเป็นภาพกว้างนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์อีกสองท่านเนี่ยคงจะรับลงไปส่วนที่เป็นรายละเอียด ผมคิดว่าหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งหลังจากการสิ้นสุดของสงครามเย็นหรือสงครามคอมมิวนิสต์ ที่เราเห็นสัญลักษณ์ใหญ่ของของโลกด้วยการทุบกำแพงเบอร์ลิน โดยการรวมชาติของเยอรมันในปลายปี หนึ่งเก้าแปดเก้า หรือปี สองห้าสามสอง ผมคิดว่าถ้าใครเริ่มสังเกตแล้วดูภาพจากเวทีโลกเนี่ย ผมว่าปัญหาความมั่นคงมันเปลี่ยน นะครับ ผมคิดว่าในยุคคนพวกผมนะครับไม่กล้าถามว่าห้องนี้ใครอยู่ในยุคพวกผมบ้างเพราะว่าถ้าตอบเนี่ยก็คงจะมีฐานะเป็นสวแน่ๆ นะครับ แต่คนในยุคพวกผมเนี่ยสงครามใหญ่หรือโจทย์ความมั่นคงเนี่ยมันมีโจทย์เดียวคือโจทย์คอมมิวนิสต์ นะครับถามว่ากลัวอะไรกลัวคอมมิวนิสต์กลัวปัญหาอื่นไหมไม่มีปัญหาโลกร้อนปัญหาความมั่นคงของมนุษย์อะไรไม่ต้องมาพูดเลย นะครับพูดง่ายๆคือในมิติความมั่นคงเนี่ย เราเผชิญโจทย์หลักโจทย์เดียวหรือในเวทีโลกพูดให้ชัดก็คือความขัดแย้งเนี่ยเป็นความขัดแย้งที่เราเห็นสองรัฐมหาอำนาจใหญ่ นะครับปะทะกันในทางความคิดไม่ใช่ในทางการทหารนะครับ ในทางความคิดในทางอุดมการณ์หรือที่เราเรียกด้วยภาษาทางวิชาการก็คือโลกยุคสงครามเย็นหรือการจัดระเบียบโลกแบบสงครามเย็น สงครามเย็นที่เราเห็นจากการสิ้นสุดสงครามโลกที่สองเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอาตัวเวลา การสิ้นสุดชุดนี้เนี่ยสัญลักษณ์ใหญ่ก็คือการทุบกำแพงเบอร์ลิน นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มเห็นการพังทลายของระบอบการปกครองของสังคมนิยมในสหภาพโซเวียต การเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยในยุโรปตะวันออกนะครับงั้นในมิติตรงนี้เนี่ยคำถามมันเกิดขึ้น ถ้าไม่มีคอมมิวนิสต์เป็นภัยคุกคามอะไรคือปัญหาความมั่นคงของโลกในอนาคตหรืออะไรคือปัญหาความมั่นคงของโลกหลังสงครามเย็น ผมคิดว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เราเห็นอะไรครับ เห็นสงครามอ่าวเปอร์เซีย นะครับสงครามใหญ่ครั้งแรกของโลกหลังจากการสิ้นสุดของสงครามคอมมิวนิสต์เนี่ยเราเห็นกำลังขนาดใหญ่เข้าทำสงครามจริงๆนะครับถ้าเราคุ้นเนี่ยก็คือ Desert Storm Operation นะครับแต่พ้นจากตรงนั้นท่านสังเกตไหมครับ จากปี แปดเก้า ปี เก้าสิบ เนี่ย เราไม่เผชิญปัญหาความมั่นคงใหญ่ๆแบบเดิม ปัญหาความมั่นคงเริ่มหลากหลายเช่น คนที่ทำงานเรื่องอากาศเนี่ย เชื่อว่ารูรั่วของโอโซนในขั้วโลกเนี่ยเป็นโจทย์ความมั่นคงใหญ่เพราะมันทำให้มีผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมของอากาศหรือโจทย์ของระบบนิเวศกับความมั่นคง หรือวันนี้ใครที่ทำงานในช่วงปัจจุบันเนี่ยโจทย์ชุดนี้คือโจทย์ที่ใครที่เคยเห็นเวลา ยู เอ็น ประชุมเนี่ยสัญลักษณ์ใหญ่คือตัว C ซ้อนกันสองตัว ซี ซี Climate Change นะครับ อากาศเป็นปัญหาความมั่นคงในอีกมุมหนึ่ง ยู เอ็น ดี พี ผลักดันออกมานะครับ ข้อถกเถียงในยุคสงครามเย็น ชัดเจน ก็คือรัฐคือศูนย์กลางของความมั่นคงแต่พอปลายสงครามเย็นเนี่ยผมคิดว่า ยู เอ็น ดี พี ผลักโจทย์ชุดนี้คือโจทย์ Human Security ศูนย์กลางความมั่นคงไม่ใช่รัฐแต่เป็นมนุษย์ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของโจทย์แม้กระทั่งอาชญากรรม ในยุคสงครามคอมมิวนิสต์อาชญากรรมไม่ใช่ปัญหาความมั่นคงอาชญากรรมเป็นปัญหากฎหมายภายในหรือเป็นปัญหาทางสังคมแต่ปัจจุบันอาชญากรรมเป็นปัญหาความมั่นคงตัวแบบพวกนี้ผมคิดว่าเราเริ่มเห็นว่าหลังสงครามเย็นในโลกที่เปลี่ยนนั้นน่ะ ชุดหรือกระบวนทัศน์ความมั่นคงเนี่ยมันเริ่มแตกต่างจากเดิม นะครับพูดง่ายๆคือจากยุคที่ปัญหาความมั่นคงมีลักษณะเป็นปัญหาเชิงเดี่ยว คือปัญหาคอมมิวนิสต์เนี่ยหลังสงครามเย็นไม่ใช่แต่พอหลังสงครามเย็นถึงอีกช่วงหนึ่งสิบเอ็ดกันยาสี่สิบสี่หรือปีสองพันหนึ่ง ผมคิดว่าเห็นชัดคือวันนี้ไม่ต้องบอกว่าเกิดอะไรที่นิวยอร์กเกิดอะไรที่วอชิงตัน นะครับพูดง่ายๆคือ ในยุคของพวกเราไม่ทราบจะโชคร้ายหรือโชคดีเราเห็นการเปลี่ยนผ่านของระเบียบโลกสองชุด ชุดหนึ่งคือการสิ้นสุดของสงครามคอมมิวนิสต์หรือการสิ้นสุดของสงครามเย็นใช่ไหมครับกับพอถึงสิบเอ็ดกันยาปีสองพันหนึ่งหรือปีสี่สิบสี่เนี่ยเราเริ่มเห็นระเบียบที่เราเรียกว่ายุคหลัง เก้าทับสิบเอ็ด นะครับหรือหลังอ่า World Trade เพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้เนี่ยโลกมีสองช่วงเวลาในทางความมั่นคง หลังสิบเอ็ดกันยาสี่สิบสี่ผมคิดว่า agenda หรือประเด็นความมั่นคงในเวทีโลกเนี่ยชัดขึ้นปัญหาความมั่นคงส่วนอื่นไม่หายไปไหนไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงของมนุษย์ความมั่นคงของอากาศความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับปัญหาอาชญากรรมทั้งหลายทั้งปวงแต่โจทย์ที่เข้ามาชัดเจนก็คือโจทย์ของปัญหาการก่อการร้าย นะครับถามว่าการก่อการร้ายเป็นเรื่องใหม่ไหมใครที่ตามเรื่องพวกนี้ผมว่าตอบชัดการก่อการร้ายเป็นเรื่องที่เก่าที่สุดในโลกชุดหนึ่งแต่เงื่อนไขหลังสิบเอ็ดกันยาผมคิดว่าการก่อการร้ายเนี่ยเกิดในบริบทใหม่ งั้นในสภาวะที่เราเห็นบริบทใหม่เราชอบพูดคำอยู่คำหนึ่ง หลังสงครามคอมมิวนิสต์หลังสงครามเย็นเนี่ยโดยวาทกรรมหรือตัวภาษาเนี่ย เราบอกว่าเราเป็นคนในยุคโลกาภิวัตน์ นะครับผมคิดว่าคำว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยตีความได้หลากหลายมากแต่ถ้าสมมุติเราตีความในสักมุมหนึ่งนะครับคนที่ทำเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศอาจจะบอกว่าโลกาภิวัตน์เป็นเรื่องของ free and fair trade หรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าเรามอง โลกาภิวัตน์ ตอบด้วยเรื่องเรื่องเดียว กิจกรรมของโลกในยุคใหม่เป็นกิจกรรมที่มีลักษณะเป็น transnational หรือข้ามชาติ วันนี้ทุกอย่างในชีวิตเราข้ามชาติหมดแล้วนะครับงั้นในสภาวะของการข้ามชาติเนี่ยเรื่องใหญ่ที่หายไปเรื่องหนึ่งคนรุ่นผมยังมีไม่กล้าถามอาจารย์วันธนี แต่คนรุ่นพวกเราวันนี้ตัวอย่างง่ายพวกเราเป็นรุ่นสปชใช่ไหมครับ ไม่ใช่คสชนะสปช ก็คือไม่ได้เรียนหนังสือสังคมแบบยุคผมนั่นแหละ แต่ในการไม่เรียนหนังสือสังคมยุคผมยุคอะไรเนี่ย วิชาหนึ่งวันนี้ที่พวกเราผมเชื่อว่าเรียนอยู่ในโรงเรียนตอนมัธยมต้นหรืออะไรเนี่ยไม่ทราบยังเรียนไหม นะครับเผอิญเคยนั่งเห็นผมกับอาจารย์จรัญเนี่ยลูกเป็นเพื่อนกันแล้วนั่งดูลูกตัวเอง วันนี้ใครต้องเรียนวิชาเขียนจดหมายไหมครับ ตอนเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนใครเรียนวิชาเขียนจดหมาย แต่ถามจริงๆใครเขียนจดหมายในชีวิตจริงบ้าง วันนี้ลูกเราป่วยคำว่าลูกเราผมนะครับคนอื่นยังไม่แก่เท่า ลูกๆป่วยผู้ปกครองคนเขียนแต่ถามว่าในชีวิตจริงยกตัวอย่างเล่นๆใครเขียนจดหมายจีบแฟนบ้างถามน้องๆนักศึกษา คนรุ่นใหม่ใครเขียนจดหมายจีบแฟนบ้างไม่มีถูกไหมครับชีวิตเราอยู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็น smart เพราะฉะนั้นในสภาวะที่โลกาภิวัตน์พาเข้ามาเนี่ยพูดง่ายๆสัญลักษณ์ใหญ่ของโลกาภิวัตน์คือโลก ที่เป็น smart ทั้งหลาย ใน smart ทั้งหลายเนี่ยมันเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วมันข้าม ผมคิดว่าเส้นพรมแดนของรัฐที่เราเริ่มมีปัญหากับกัมพูชาและเป็นประเด็นใหญ่ในการเมืองไทยตั้งแต่ปีห้าหนึ่งที่สะพานมัฆวานเนี่ย แต่วันนี้ถ้าเราดูในโลกาภิวัตน์เนี่ยถาม โลกในโลกาภิวัตน์มีเส้นพรมแดนไหม ผมคิดว่าในโลกที่เป็นไซเบอร์ไม่มีเส้นพรมแดน ถูกไหมครับวันนี้เราเข้าอินเทอร์เน็ตไม่เคยถูกถามหมายเลขพาสปอร์ตไม่เคยถูกถามว่ามีวีซ่าไหมนะครับ เพราะฉะนั้นในบริบทอย่างนี้โลกยุคที่เป็นโลกาภิวัตน์หรือโลกในสภาพที่เป็น smart ทั้งหลายเนี่ยกิจกรรมมันข้ามชาติหมดในภาวะที่กิจกรรมข้ามชาติ มิติบวกก็เยอะมิติลบที่เห็นคืออะไรครับหนึ่งการก่อการร้ายข้ามชาติ สองอาชญากรรมข้ามชาติหรือสามกรณีที่อาจจะเป็นรายละเอียดทางความมั่นคงนิดหนึ่งคือปัญหาการก่อความไม่สงบข้ามชาติเรื่องของ insurgency นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอย่างนี้โจทย์การก่อการร้ายเกิดขึ้นในบริบทใหม่เกิดขึ้นในสภาวะที่เมื่อทุกอย่างเป็นกิจกรรมข้ามชาติภายใต้เงื่อนไขโลกยุคปัจจุบัน งั้นสิ่งที่เราเห็นวันนี้ผมคิดว่าเราเริ่มเห็นกรณีของสิบเอ็ดกันยาที่นิวยอร์กเราเห็นการก่อตัวของขบวนการ ติดอาวุธของพี่น้องในโลกมุสลิมชุดที่ใหญ่ที่สุดในช่วงหนึ่งคืออัลกออิดะห์ นะครับและภายใต้การนำผมคิดว่าคนที่เราเห็นชัดคืออุสมานบินลาดิน นะครับงั้นแรงขับเคลื่อนของอัลกออิดะห์ในเวทีโลกเนี่ยผมคิดว่ามันพาโจทย์ความมั่นคงมา เนื่องจาก การก่อตัวขององค์กรติดอาวุธชุดนี้เนี่ยมันเกิดบนบริบทที่วันนี้โลกของการสื่อสารเนี่ยเป็น smart นั่นหมายความว่าการสื่อสารเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำในระบบวิธีเก่าในทางทหารต้องรอรับคำสั่งต้องอะไร ผมเชื่อว่าเราเริ่มจะไม่เห็น นะครับแต่ในสภาวะอย่างนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นคนที่ออกมาปฏิบัติการอย่างในกรณีของการขับเครื่องบินพุ่งชนตึก วันนี้อาวุธกลายเป็นไม่ใช่เครื่องบินทิ้งระเบิดใช่ไหมครับ ใครถ้าคุณกับประวัติศาสตร์สงครามครั้งที่สองหรือประวัติศาสตร์สงคราม เครื่องบินโดยสารพลเรือนเติมน้ำมันเต็มถัง กลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดเพราะ เขาตัดสินใจเลือกถ้าสังเกตเลือก flight ที่บินจากบอสตันไป แอล เอ ทำไมวันนั้นไม่เลือก flight ใกล้เพราะรู้ว่า flight ใกล้ไม่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันเต็มถังงั้นเครื่องบินโดยสารที่ใช้น้ำมันเต็มถังคือ flight จากบอสตันไปฝั่งตะวันตกของสหรัฐเนี่ยชัดต้องต้องเติมน้ำมัน full load ของเครื่องบินงั้นตัวแบบพวกนี้เราเริ่มเห็นแต่ในขณะเดียวกันอเมริกาไม่เคยถูกก่อการร้าย อเมริกาไม่เคยเผชิญในปัญหาทางภูมิศาสตร์แม้กระทั่งเงื่อนไขสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง อเมริกาอยู่บนพื้นฐานทางภูมิศาสตร์ที่โชคดีที่สุดคือแอตแลนติกและแปซิฟิกนั้นกั้นตัวประเทศของเขาไว้ ทำให้สงครามเนี่ยไม่กระทบถึงบ้าน นะครับงั้นในบริบทอย่างนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นโจทย์ก่อการร้ายเริ่มเปลี่ยนนะครับโจทย์ชุดนี้ จะว่าจบก็ไม่จบนะครับแต่มันพาสถานการณ์โลกเนี่ยไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในอิรักในปี สองพันสาม นะครับก่อนหน้านั้นนิดหนึ่งก็คือ เงื่อนไขของสหรัฐที่ตัดสินใจเข้าไปรบในอัฟกานิสถานในช่วงปลายปี สองพันหนึ่ง นะครับปี สี่สิบสี่ พอ สี่สิบหก ก็เข้าอิรักกลายเป็นสถานการณ์ชุดใหญ่ของโลก งั้นในสถานการณ์ชุดใหญ่ของโลกเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือคำถามเช่น อัลกออิดะจะขยายตัวได้ไหมในเวทีโลกอัลกออิดะจะสามารถเปลี่ยนระเบียบโลกเป็นอีกชุดหนึ่งได้หรือไม่แต่ผมคิดว่าโจทย์ชุดนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นการขยายทางความคิด สงครามจะขยายหรือไม่แต่ผมคิดว่าในมุมหนึ่งเนี่ย โลกที่เป็นอินเทอร์เน็ตพาชุดความคิดใหม่ๆเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับไม่จำเป็นต้อง อาสาสมัครเข้าไปเป็นกองกำลังของอัลกออิดะรบอยู่ใน อัฟกานิสถานหรือในอิรักเนี่ยพวกเขาสามารถรับชุดความคิดรับอะไรได้เพราะฉะนั้นเราเห็นตัวแบบอย่างนั้นกิจกรรมข้ามชาติที่เราเริ่มเห็นเนี่ย ต้องยอมรับว่ามันมีทั้งบวกทั้งลบในยุคยุคเรา แต่ผมเชื่อว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเห็นชัดคือ การขับเคลื่อนของอัลกออิดะเองเนี่ยเริ่มแผ่วลงหลังจากเงื่อนไขสงครามจากการที่สหรัฐเนี่ยเข้าไปเปิดปฏิบัติการ ล้มรัฐบาลตาลิบันในในอัฟกานิสถานนะครับผลพวงที่เกิดชัดเจนก็คือกระบวนอัลกออิดะนั้นแตกออกเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับพอแตกออกเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างหนึ่งคือสงครามขยายในอัฟกานิสถานแล้วพันกลับเข้าไปที่กรณีของการรบในอิรัก นะครับ อเมริกาอาจจะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนระบอบการปกครองหรือที่เราชอบพูดเรื่อง regime change ในกรณีของอัฟกานิสถานและอิรักนะครับแต่ปัญหาก็คือถ้าเราสังเกตเนี่ยโจทย์ชุดนี้มันไม่จบ ในขณะที่โจทย์ชุดนี้มันไม่จบเนี่ยมันนำพาขบวนที่ต่อสู้ในอิรักนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวอาจารย์จรัญอาจจะขยายความได้มากกว่าผมว่า อัลกออิดะชุดที่อยู่ในอิรักเนี่ยถึงจุดหนึ่งน่าสนใจ พอถึงจุดหนึ่งอัลกออิดะในอิรักเนี่ยตัดสินใจที่จะขับเคลื่อนเอง หรือพูดง่ายๆคือถึงจุดสุดท้ายเนี่ย ขบวนชุดใหม่ของพี่น้องอิสลามที่ติดอาวุธในอิรักเนี่ยประกาศตัวเป็นกลุ่มรัฐอิสลาม นะครับแล้วก็เริ่มเคลื่อนเองโดยไม่นำพากับการมีเงื่อนไขที่อยู่ภายใต้กรณีของอัลกออิดะแบบเดิมประกอบกับหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราเห็นชัดคือการเสียชีวิตของอุสมาบินลาดินจากปฏิบัติการของสหรัฐในปากีสถาน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือ วันนี้เราจะเริ่มเห็นหลังจากชัยชนะครั้งใหญ่ ผมคิดว่าประมาณเดือนมิถุนาของปี สองพันสิบสี่ ก็คือมิถุนาห้าเจ็ด ผมคิดว่าเราไม่ค่อยรู้สึกว่าเกิดอะไร มิถุนาห้าเจ็ดใหญ่มากนะครับ ในเวทีโลก ใช่ไหมครับเราไม่สนใจเพราะพฤษภาห้าเจ็ดเพิ่งยึดอำนาจกันที่กรุงเทพ ห่างกันนิดเดียวถูกไหมครับ เรายึดอำนาจกันที่พฤษภาพอมิถุนาเนี่ยกลุ่ม ไอ เอส เปิดยุทธการขนาดใหญ่ที่โจมตีพื้นที่ภาคเหนือของอิรัก แล้วถ้าจำกันได้เนี่ยคือโมซุลแตก โมซุลเนี่ยเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของของอิรักแล้วตอนนั้นความน่ากลัวที่สุดคือหลังจากสงครามเปิดที่มิถุนาปีห้าเจ็ดนั้นน่ะ พอโมซุลแตกคำถามคือแล้วถ้าถึงจุดหนึ่ง กำลังรบของอิรักต้านทานการบุกของ ไอ เอส ไม่ได้ คำตอบตอบชัดครับแบกแดดแตก ตอนนั้นถ้าท่านย้อนกลับไปปีห้าเจ็ดความน่ากลัวที่สุดคือแบกแดดแตกหรือไม่ถ้าแบกแดดจะแตกผมว่าตรงนั้นรบใหญ่ รบใหญ่แต่ถึงรบใหญ่เราก็ไม่สนใจเพราะ เรามีคสช.นะครับย้อนกลับไปถูกไหมครับ เพราะพอถึงเดือนกันยาปีห้าเจ็ด ผมพยายามเขียนบทความว่าสงครามเกิดจริงๆแล้วล่ะในเวทีโลก กันยาปีห้าเจ็ดเกิดอะไรครับทำเนียบขาวโดยประธานาธิบดีโอบามาตัดสินใจกำลังที่เคยถอนออก เริ่มถูกส่งกลับเข้าไปแต่เป็นการเปิดการโจมตีทางอากาศขนาดใหญ่ หรือโดยนัยยะคือสงครามเกิดอีกครั้งหนึ่งใน พื้นที่ของอิรัก นะครับเพราะฉะนั้นในบริบทอย่างนี้เนี่ยเราถ้าคิดอีกแบบหนึ่ง นะครับผมไม่อยากใช้คำว่า post ไอ เอส เพราะยังไม่ post นะครับแต่สิ่งที่เรากำลังเห็นคือการกำเนิดของกระบวนชุดใหม่ นะครับในสภาวะของการกำเนิดของกระบวนชุดใหม่เนี่ยความน่าสนใจสำหรับผมคือ คนที่ปฏิบัติการหลัง สิบเอ็ด กันยาเนี่ยอย่างน้อยยอมรับว่าเป็นเครือข่ายของอัลกออิดะห์โดยความหมาย นะครับในแง่ของความสัมพันธ์ในแง่ของอะไร แต่หลังจากการเคลื่อนตัวและการเปิดตัวของอบูอัลบักดาดีหรือกลุ่ม ไอ เอส ใน ในกรณีของอิรักแล้วก็ในพื้นที่ของซีเรียเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าคนที่เปิดปฏิบัติการตกลงไม่รู้ว่าพวกเขาเป็น ไอ เอส หรือไม่ นะครับในสภาวะเช่นนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นโจทย์ชุดหนึ่งคือการโจมตีโจมตีที่ปารีส กรณีของชารีอับโดนะครับอาจจะมีส่วนที่สัมพันธ์แต่พอเราเริ่มเห็นหลังปารีส ปารีสมีสองเคสนะครับคือปารีสต้นปีปารีสมกรา ห้าแปด สองศูนย์หนึ่งห้ากับปารีสปลายปี แต่ผมคิดว่าเคสของปารีสช่วงหลังปารีสปลายปีเนี่ยเราเริ่มเห็น หรือสัญญาณหลังจากปี สองศูนย์หนึ่งสี่ หลังจากการกำเนิดหรือการปรากฏตัวของกลุ่ม ไอ เอส เนี่ย ลักษณะของการก่อการร้ายในเวทีโลกเนี่ยเริ่มเป็นการก่อการร้ายที่ในวงการความมั่นคงเราเรียกว่า Lone Wolf ผมแปลตรงๆนะครับหมาป่าตัวเดียวนะครับใครถ้าสนใจเนี่ยเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วผมเขียนบทความลงมติชนสุดสัปดาห์เรื่อง Lone Wolf นะครับ อย่าไปแปลแบบไทยหมาป่าตัวเดียวผู้โดดเดี่ยวผมว่าโรแมนติกเกินไป นะครับมีสื่อบางคนแปล ของจริงคือ พอคน ด้วยชีวิตของโลกที่เป็น smart หรือเป็น E ทั้งหลาย โลกที่มีเงื่อนไขของระบบการสื่อสารเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยวันนี้อินเทอร์เน็ตใหญ่มากในมิติด้านความมั่นคงนะครับนั่นหมายความว่าเราเห็นคนที่เปิดรับอุดมการณ์ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือถ้าผมใช้ภาษาฝ่ายซ้ายแบบเก่าของคนยุคผมเนี่ยอินเทอร์เน็ตกลายเป็นเครื่องมือของการจัดตั้งชุดที่ใหญ่ที่สุด เราเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้ที่ไหนครับเราเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้ในกรณีของอาหรับสปริงที่อียิปต์ ใช่ไหมครับ นักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ ยี่สิบห้ามกราเจอกันที่จัตุรัสชาฮี เปโทนะครับมีคนตอบรับนัดเธอ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองใน อียิปต์ไม่มีใครเชื่อว่าจะเกิดอะไรหลังจากนั้นทุกคนเชื่อว่า มีคนโพสต์แต่ไม่มีคนไป แต่วันนั้นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดคือโพสต์แล้วไปโพสต์แล้วไปผลพวงที่เกิดขึ้นคือทุกคนมาด้วย การตอบรับผ่านอินเทอร์เน็ต ถ้าคิดอย่างนี้อาหรับสปริงในอียิปต์อินเทอร์เน็ตกลายเป็นเครื่องมือของการจัดตั้งที่ดีที่สุด ใช่ไหมครับ YouTube กลายเป็นเครื่องมือของการโฆษณาที่ดีที่สุดในโลกสมัยใหม่ นะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้เราเริ่มเห็นปรากฏการณ์เช่น ปลายปีที่ปลายปี สองพันสิบสี่ เป็นข้อถกเถียงนะครับ คนคนคนหนึ่งเนี่ยอายุ เยอะนิดหนึ่งคือ สี่สิบ กว่า ถืออาวุธที่เป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติเนี่ยเข้าไปยึดร้านจริงๆร้านช็อกโกแลตนะครับไม่ใช่ร้านกาแฟ ใครที่ชอบทานช็อกโกแลตเนี่ยผมเข้าใจว่าต้องรู้จักช็อกโกแลตยี่ห้อลิน L I N D T เป็นช็อกโกแลตอร่อยครับ แต่วันเช้าวันนั้นไม่อร่อยเพราะ ตื่นเช้าวันนั้นมีคนเข้าก่อนทำงานเนี่ย เขาเข้าไปซื้อช็อกโกแลตซื้ออะไรปรากฏว่าคนคนหนึ่งเนี่ยบุกเดี่ยวเข้าไปยึดร้านกาแฟแล้วก็ชักธงดำก็ตีความกันมากตกลงเป็น ไอ เอส หรือไม่ หรือในกรณีที่แคนาดาซึ่งปกติเราไม่เคยได้ยินเรื่องก่อการร้ายในแคนาดา นะครับเห็นทหารกองกิตยศเดินคล้ายๆอยู่ที่อนุสาวรีย์ฐานอาสาอะไรประมาณเนี้ย เขาเอาปืนยิงทหารแล้วก็ขับรถชน เป็นปฏิบัติการแบบบุกเดี่ยว นะครับหรือในกรณีของแคนาดาอีกเคสใกล้ๆกันเนี่ยบุกเข้าไปในรัฐสภาแล้วก็ยิงกันคนเดียวหมดเราเริ่มเห็นปฏิบัติการของคนคนเดียวที่ผมเรียกหมาป่าตัวเดียวแล้วเป็นหมาป่าตัวเดียวที่วิธี ทำงานเนี่ยพวกเขาไม่ได้อยู่ในเครือข่ายหรือโครงสร้างขององค์กรขนาดใหญ่ ยุคหลัง สิบเอ็ด กันยาเนี่ยเป็น operation ที่อยู่ภายใต้เครือข่ายของอัลกออิดะห์แต่โลกปัจจุบันเริ่มไม่ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมกำลังสงสัยว่าเราอยู่ในยุคที่ผมเรียกอีกแบบนะครับ ถ้ามี post nine one one เนี่ยผมสงสัยว่าเราอยู่ในยุคล่าสุดเนี่ยคือ post Paris post Paris attack ใน post Paris attack เนี่ยผมขอเวลานิดหนึ่งจ้ะ นะครับมันโยงกับปัญหาที่มุมไบปี สองพันแปด หรือปี ห้าหนึ่ง ตัวแบบใหญ่ที่สุดถ้าเราสนใจเรื่องก่อการร้ายมุมไบ สองพันแปด เป็นตัวอย่างที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ท่านสังเกตนะครับการก่อการร้ายไม่มุ่งเป้ากระทำกับ เช่นสถานที่ที่เป็น hard target หรือที่ตั้งหน่วยทหาร ไม่ใช่เพราะรู้ว่าการระวังรักษาความปลอดภัยดีเพราะฉะนั้นการโจมตีการก่อการร้ายในยุคปัจจุบันในยุคที่ท่านท่านและพวกผมอยู่กัน การโจมตีทำกับ soft target ที่เป็นเป้าหมายเปิด หรือโจมตีใน Public โดยไม่เลือกที่เหมือนกับกรณีมุมไบปี สองพันแปด แล้วก่อเหตุพร้อมกันหลายจุดเพราะฉะนั้นในบริบทอย่างนี้เนี่ยความน่ากลัวคือ ไม่ต้องถามว่าจะเกิดหรือไม่แล้วจะเกิดเมื่อไหร่คำตอบเกิดได้ทุกเวลา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นเนี่ย post Paris หมายถึงปารีสรอบหลังเนี่ยผมคิดว่าเราเริ่มเห็นความชัดเจนในปารีสรอบหลังเนี่ยมันยุ่งยากคือถ้าพูดกลับมาถึงตัวเราในอาเซียนไม่ใช่ในกรณีของไทยนะครับผมคิดว่าปีที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นสัญญาณว่า ไอ เอส เนี่ย อาจจะขยายความคิดไม่ได้ขยายปฏิบัติการนะครับในพื้นในช่วงแรก ขยายความคิดเช่นกรณีของอบูสยาฟในฟิลิปปินส์เนี่ยประกาศที่จะยืนอยู่กับ ไอ เอส หรือใช้ภาษาซึ่งสื่อใช้คำว่าสวามิภักดิ์กับ ไอ เอส หรืออะไรก็ตามหรือกระบวนบางส่วนในอินโดนีเซียขบวนบางส่วนในมาเลเซียก็ไม่แตกต่างกันแล้วใครดูเว็บไซต์วันสองวันเนี่ยชัด ไอ เอส ประกาศ ปฏิบัติการในอินโดนีเซียกับในมาเลเซีย นะครับความโชคดีเหลืออย่างเดียวขออย่ามีชื่อประเทศไทยติดเข้าไป นะครับเพราะปัญหาการเมืองเรายังตอบไม่ได้ สำคัญอย่าเพิ่งทำก่อนวันที่เจ็ด นะครับผมไม่ได้พูดอะไรนะ ผมพูดวันที่เจ็ดเฉยๆเจ็ดอะไรก็ไม่รู้ละ นะครับเพราะฉะนั้นบริบทอย่างนี้เรากำลังเห็นโจทย์จาก Middle East เนี่ยกำลังเข้าสู่ Southeast Asia กำลังจากตะวันออกกลางกำลังเข้าสู่ภูมิภาคแถบบ้านเราแล้วในโจทย์ชุดนี้ผมเรียนท่านทั้งหลายว่าเป็นโจทย์ชุดที่ใหม่ที่สุด ในมิติความมั่นคงนะครับเจ้าหน้าที่พวกผมเนี่ยทำงานด้วยความยากลำบากขึ้นเพราะเมื่อผู้ปฏิบัติการในหลายเคสที่เราเริ่มเห็นเป็นหมาป่าตัวเดียวหมาป่าตัวเดียวเนี่ย พวกนี้ประวัติไม่ใช่เป็นคนที่มีประวัติอาชญากรรม นะครับส่วนใหญ่เป็นคนที่เราเรียกกันในภาษาความมั่นคงคือเป็นพวกประวัติขาว ประวัติขาวคือไม่ไม่ไม่อยู่ในทะเบียนของหน่วยงานความมั่นคง หรือถ้าท่านไม่เจอหมาป่าตัวเดียวเพราะมีคนโต้แย้งอยู่พอสมควรในวงวิชาการความมั่นคงคนคนเดียวทำเองไม่ได้ ถูกต้องครับ นั่นหมายความว่าถ้าอย่างนี้ท่านจะเจอหมาป่าคอกเดียว ไม่ใช่หมาป่าตัวเดียวนะครับเคสอย่างในกรณีของการระเบิดสถานีรถไฟที่มาดริดในสเปน นะครับช่วงแรกเนี่ยหลายปีมากพอสมควรเกิดหลังสิบเอ็ดกันยาของปี สี่สิบสี่เชื่อว่าอัลกออิดะเนี่ยเป็นคนทำแต่โดยข้อมูลในระยะหลังเป็นที่ยอมรับกันว่า เป็นหมาป่าคอกเดียวคือรับอุดมการณ์แล้วตัดสินใจทำเองและเป็นทีม นะครับเพราะฉะนั้นทีมพวกนี้ไม่อยู่ในเครือข่ายของโครงสร้างองค์กรขนาดใหญ่งั้นในโจทย์ที่เรากำลังเห็นเนี่ย โจทย์ชุดนี้ใหญ่แล้วเป็นโจทย์ที่มากับ ขบวนของพี่น้องมุสลิม นะครับถ้าพูดลึกลงไปอาจจะต้องถามอาจารย์จรัญคือเป็นโจทย์ที่มากับขบวนของอพี่น้องที่เป็นซุนนี นะครับโมซุลแตกด้วยเหตุผลที่ง่ายที่สุดทหารอิรักที่เป็นซุนนีตัดสินใจไม่รบและทิ้งอาวุธไม่รบกับกลุ่ม ไอ เอส เพราะเชื่อว่าเป็นพี่น้องทางศาสนาด้วยกัน มิตินี้ตอบเรื่องอีกเรื่องนะครับ วันนี้ปัจจัยทางศาสนาเป็นเรื่องใหญ่ นะครับปัจจัยศาสนาพุทธก็ยังไม่จบในบ้าน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมิติเรื่องศาสนาวันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องคิด นะครับมิติข้ามชาติก็เป็นโจทย์ชุดใหม่ ในโลกชุดอย่างนี้ ความเปลี่ยนแปลงมาเร็วและความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะยิ่งในมิติความมั่นคงที่มีลักษณะเป็นผลลบหรือความรุนแรงชุดนี้ผมคิดว่าอาจจะอยู่กับเราอีกพอสมควร นะครับขอบคุณครับ